ครับ สวัสดีครับ เราอยู่ในเกม Mini World สร้างบ้านกันอีกแล้วนะครับ เราจะมาดู ตึกพิเศษกัน ตรงนี้ เฮ้ย อันนี้คือ map ปทุมธานีนะ ไม่ใช่ map จันทบุรีนะครับ ไม่ใช่นะ อันนี้คือสนามเด็กเล่น นี่คือคือพระ ลองมาดูกันเลย นี่ นี่คือชั้นสอง อันนี้คือห้องคอม อันนี้คือหนังตู้หนังสือ เออ ชั้นสาม ต่ออีก อันนี้คือห้องอะไรวะ ห้องอะไรจำไม่ได้ ห้องผอ.หรือเปล่า เอาอันนี้ก่อน เอาโต๊ะคราฟก่อน ไว้ตรงนี้นั่นแหละ แล้วก็อะไรอีก นี่ก็คือ สวิตช์นะ แหมไหนมันคือค้ำโยกมากกว่าใช่ไหมครับ นี่ นี่ผ้าปูเป็นสายรุ้งเลย นี่คืออะไร หน้าต่างเหรอ อ๋อครับ แค่นี้นั่นแหละ ไม่มา เอาแล้วหน้าต่างเหรอ ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ ถ้าคนไหนไม่รู้ ถ้าผู้ชมคนไหนไม่รู้ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ